สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนโนแวะแซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับสู่ช่องสำราญดิงจ้า
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว
ครั้งที่แล้วหมูทอดวิวดีนะคนดูชอบ
มารอที่เรียกหมูทอด
หมูทอดน้ำจิ้มแจ่ว
มารอบนี้
แจ่วปลาร้า
ไอหมูปิ้งโบราณ
ใช่ใช่ หมูปิ้งโบราณนี่มันทำไมถึงโบราณ
ทำไมถึงหมูปิ้งโบราณเหรอ
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่ะถ้า
หมูปิ้งทันสมัยไม่มีเหรอ
ต้นเนาะทำไมต้องหมูปิ้งโบราณหรือว่ามันอาจจะ มาตั้งแต่นู้นรุ่นพระเจ้าเหา
ไม่ใช่ คนปิ้งอ่ะอายุ50ขึ้นก็จะเป็นโบราณก็คือพี่อ่ะ
เอาเหรอ โอ้ยกูยังไม่ถึง
<laughs> ก็นั่นแหละจะ50แล้วก็เป็นโบราณแล้ว
ยัง
เป็นของเก่าแล้ว
บ้า
ตอนเด็กๆเอ๊ะกินหมูปิ้งบ่อยไหมสมัยก่อน ทุกเช้าเลยป่ะ
แต่ก่อนบ่ค่อยได้กินดอกโอ
เอ้า
คันบ่ได้มาเฮ็ดงานโรงงานบ่ได้แทบบ่ได้กิน
แล้วอาหารเช้าพี่กินอะไรอ่ะอย่าบอกนะซอยจุ
บ่แต่ก่อนคันนั้นน่ะก็หุงข้าวกินเองแล้วก็ กับข้าวก็แล้วแต่สภาพหมูปิ้งสิบ่ค่อยได้กินหรอก
อ๋อไม่ง่ายๆไม่กินเหรอหมูปิ้งข้าวเหนียวก่อนเข้าโรงงาน
บ่
ก่อนก่อนเข้าเรียนอะไรเงี้ยเด็กๆชอบนะถ้าสมัยผมอ่ะ
โอ้คันว่าตอนสมัยเรียนหาบ่พอหรือโอเด้อ
ไม่มีเหรอ
เฮ้อหาบ่มีเนี่ย
ไม่เคยเรียน
เคยเรียนแต่ว่าสมัยก่อนน่ะตอนไปโรงเรียนเฮาบ่ได้มาเอาบ่ได้ไปกินหมูปิ้งอันนี้ตามโรงเรียนเพราะว่าส่วนมากเขาสิห่อข้าวไปกินเองห่อข้าวไปแม่จะเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังเฮาก็ห่อไปกิน
อืม
อันนู้
แต่โรงเรียนผมอ่ะฮิตกันเลยมากเลยนะหมูปิ้งตอนเช้าอ่ะกินจนโรงเรียนห้ามกินอ่ะ
อ๋อ เป็นหยัง
โดนจับใครซื้อเข้าไปโดนจับเลย เขายึดหมูปิ้ง
เป็นหยัง
เขาห้ามให้กิน
เพื่อ
ไม่รู้เหมือนกันพวกนี้ด้วยรับหิ้วหมูปิ้ง
อ๋อพวกที่รับ
มันจะมา10 โมง
อ่า
แล้วมันก็ซื้อหมูปิ้งกับข้าวเหนียวมา100 ไม้เงี้ย
อ่า อ่า
แล้วมันก็เอามาส่งเขาก็เลยโดนแบนโดนจับหมดเลย
อ๋อ อ๋อเพราะว่าคันเอาไปขายในโรงเรียนหรือว่านักเรียนมาซื้อ
ไม่มีคนฝากซื้ออยู่แล้วเขาก็เอาไปให้
อืม อ๋อหิ้วเหรอ
ใช่ใช่แล้วพี่หมูปิ้งโดนจับโรงเรียนผมจับหมด
คนหิ้ว อืม เพราะว่า
เข้าห้องปกครอง
หมูปิ้ง
จริงๆจริงๆเขาห้ามเลย
เป็นเรื่องใหญ่เลย
คือมันเหมือนเป็นแฟชั่นอ่ะเขาห้าม
อัน อ๋อ
ใครกินหมูปิ้งนี่คือมันเป็นแฟชั่นเกินไปห้าม
อันนี้ความจริงแม่นบ่
จริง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 
โอ้ยแปลก
พูดชื่อโรงเรียนได้เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
ห
สมัยผมอะนะ
รือว่ายังที่เรียกว่าตอนแรกที่ว่าอันพ่อค้าแม่ค้าเขาขายของอยู่ในมันขายบ่ได้เขาก็เลยต้องกำจัดตรงนี้ออกไป
ใช่ ใช่ ใช่
เพื่อที่ว่าสิให้พ่อค้าแม่ค้าเขาขายของได้ไง
ไม่แล้วก็ไอ้นี่ด้วยอีกอย่างพอมันฝากซื้อใช่ป่ะมันจะเข้ามาสายมัน
ใช่
อ่า
มา10 โมง
อ่า
แล้วเขาเนี่ยมาแจกปุ๊บมันก็กินในห้องเรียน
บ่
เขาก็เลยยึดหมดเลยไง
อ๋อ
โรงเรียนเดียวก็เป็นสมัยก่อนอ่ะมันจะแบบมีข้างรั้วนี่ไอ้นี่คนขายของข้างรั้ว
เขาขายอะไรกันเนี่ย
เด็กหิ้ว คนรับหิ้ว
พี่ชาติ
ผู้ชายขายน้ำครับ
ขายน้ำขายขนมหวานขายอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถูกต้องขายทุกอย่าง
เอาทำไมเลิกอ่ะ
ฮะ
เขาค่ะ
ก็โดนจับได้ไงครูใหญ่เขาจับได้ไงเขาก็ให้
โอ้ใหญ่จับ
เขาห้ามขายอ่ะ
ออก ใช่ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวจะซื้อของพี่ชาติได้ก็ต่อเมื่อประมาณ4 โมงว่ะพี่เลิกเรียนประมาณ 4 โมงเย็นอะไร
ถูกต้อง
แล้วของร้านเขาเป็นไงอร่อยไหมสมัยก่อน
เงี้ย
เฮ้ย
ก็อร่อยนะก็เป็นน้ำชงอ่ะเธอน้ำกาแฟลำไยอะไรอย่างเงี้ย
สมัยนั้นได้เมียเยอะพี่เจี๊ยบยัง
ได้เด็กม.3 มาหลายคนแล้ว
โอ้ ได้
เอาน้ำไปล่อมา
โอ้โห
ได้เมียเป็นพี่เจี๊ยบยังสมัยนั้นยังโอ้เก่ามากเลยดิ
ยัง พี่เจี๊ยบยังเป็นอยู่ในรูไหนอยู่เลย
พี่เจี๊ยบ
ยังหาไม่เจอ
ยังอยู่กับผัวเก่าอยู่เลย
เออ แม่งเอ้ย
เวลาเขาเห็นผู้หญิงสวยๆเขาชอบแถมให้เยอะแบบลำไยอ่ะ
อ๋อฟรีเหรอ
อ๋อคล้ายกับว่าคือว่าน้ำลำไยสิใส่
แมน
ตอนให้ประมาณ
ใส่เนื้อให้เยอะ
แมน
ชิ้นหนึ่งหรือสองชิ้น
แมนแล้ว
เห็นผู้สาว
เอาไปเลยเต็มแก้ว
มาเนี่ย
10 สิ้น
เลยเออ
นี่
ถ้าพี่มรานซื้อได้กี่ชิ้น
ไม่พอ ครึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นกัดแล้วด้วย
น่าจะไม่ได้
น้ำชงมันจะมี
อืม
พวกชาเย็นมันจะมีนมสดอ่ะนั่นเองเขา
เออ เออ
อ๋อ
เรียกอะไรนะ
เออเออ
โรยหน้าโรยหน้า
อ่าอ่าอ่า
หอมหอมใส่เยอะๆเลย
โอ้ ชาครึ่งหนึ่งนมครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
เป็นไง
ถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าผู้ชาย
อ่า
นิดเดียวนิดเดียว
ชาล้นแก้วนมไม่ให้
โอ้โห
นมมันจะหอมหอมมันๆใช่ไหมล่ะ
อันนี้มันไม่ใช่สองมาตรฐานนี่มันสามมาตรฐานแล้วเนี่ย
แล้วพี่เขาก็ขายลูกชิ้นทอดด้วยปะไอ้พวกลูกชิ้นเออ
ขายลูกชิ้นทอดแล้วเด็ดสุดเลยป่ะ
อืมยาบ้า
อืม
ขโมยตังค์แม่ทุกวันอ่ะ
โอ้โห
ขโมยทุกวันอ่ะ
อ๋อหมายถึงแม่พี่เปิดร้านพี่ไปช่วยขายแล้วพี่ขโมยตังค์ด้วย
ใช่ ช่วยทุกวันอ่ะ
โอ้โห
ดีดีดี
รวยเอาง่ายๆคนช่วยรวยกว่าคนขายอ่ะ
ไม่แล้วค่าจ้างก็เอาด้วยใช่ไหม
ค่าจ้างไม่เอา
อ๋อค่าจ้างไม่เอา
ช่วยคนดีคนดีนะเนี่ยช่วยแม่ทำมาหากิน
อ๋อ อ๋อค่าจ้างไม่เอาอ๋อคนดี
ว่าไงครับ
เออ
คนดี
แล้วพี่จำได้ป่าวว่าพี่เคยขายยิ้มไหม
ขาย
คนที่ไปซื้อของป่ะ
มึงจำเขาได้บ้างไหม
ใคร
ซื้อ
เนี่ยคนเนี้ย
ที่สมัยเขาขายน้ำ
ไปแดกเขาอยู่ใครพี่ชาติอะ
ที่เออ
เออ
จำได้กูจำได้ตั้งแต่เขาบังคับแท็กซี่อะ
ไม่ใช่ที่เขาขาย
ก่อนหน้านั้น
ข้างโรงเรียนอะจำได้ตักน้ำให้กูแล้วก็ชอบแถมไอ้นี่ลำไยให้กูเยอะๆ
น้ำอ่ะ
อ๋อแถมด้วยเหรอ
อ้าว
เออ
เอ้ยเมื่อกี้ทำไมบอกแถมแต่ผู้
กู
ตักน้ำลำไย
หญิงอ่ะ
ผู้หญิงไงมันแต่งตัวเป็นผู้หญิงไงวันนั้นอ่ะ
อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งแต่งใส่วิกไปโรงเรียน
แก๊งผมมาใหญ่สุดในโรงเรียน
จริงเหรอ
ใช่
ตัวปี๊ดเลย
โอ้โห
เหรอ
ใช่แล้วพี่ชาติเขารู้จัก
ชอบเก๊เด็กชอบเก๊เด็ก
นี่ตัวผอ.เรียกเข้าไอ้ผู้ปกครองเข้า
อืม
ใช่
ตลอดนะวะเนี่ย
อืม
โอ้โห
นี่เกือบได้เพื่อนยิ้มเป็นเมียแล้วเนี่ยผม
ไอ้เนี่ย
พลาดนิดเดียวเอง
แต่ผมได้น้องสาวเขาเป็นเมียนะ
อ้าวใครอ่ะ
ใช่ใช่
ถูกไหมถูกไหม
ใครอ่ะ
ใช่ใช่ไอ้เหี้ยกูลืมไปแล้วเนี่ย
ใครวะ
ใครวะ
กูลืมไปเลย
เฮ้ย
นี่กูเพิ่งนึก
เขามีน้องสาวเหรอ
มันมีความลับกันอยู่
ขึ้นได้เนี่ย กูเพิ่งนึกขึ้นได้เนี่ยไอ้สัตว์กูลืมไปเลยนะเนี่ยกูเพิ่งนึกขึ้นได้
เอาพี่ชายมีน้องสาวด้วยเหรอ
ไอ้ลูกพี่ลูกน้องอะญาติกัน
เป็นอะไรมะเร็งเต้านม
อย่าไปมั่วอย่าไปพูดถึงเขาตอนนี้เขาได้ดีไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่รู้ผมไม่รู้จริงผมไม่รู้จริง
เออ
เรื่องโมติดแล้วปะเนี่ย
เออ
เออว่ะไอ้เหี้ย
นี่ความลับเดี๋ยวเนี่ย
เหรอเหรอ
ความลับไม่ได้ไม่ได้
ชิบหายมาหลุดช่องนี้ได้ไงวะ
เฮ้ย
เมียรู้ไหมเมียรู้ไหม
มึงช่องใครเนี่ย
เหรอ อุตสาหกรรมครอบครัว แล้วมีเคยได้น้องพี่สำราญด้วยไหม
ผมไม่มีน้องไม่มีน้องไม่มีน้องไปไหนก็ไม่รู้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อ๋อเคยเป็นแฟนกับน้องพี่ชาติเหรอ
เป็นแฟน
ญาติกันลูกพี่ลูกน้อง
ใช่
อ๋อลูกพี่ลูกน้อง
เออ
ได้น้องกูไม่เท่าไหร่ได้น้องเพื่อนกูด้วย
อ่า
ฮะ
เหรอเอาหมดเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไปป่ะ
ยิง
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ กูมารู้ทีหลังอ๋อไอ้ยิ้มมาเหรอ
พญาเทครัว
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เวน
นี่มันตัวปูเลยดีกว่าไม่ใช่ตัวพ่อตัวปูเลย
อ๋อตัวปู่เหรอ
ตัวปูเลยโอ้โห
เลยตัวพ่อไปไกลเลย
สมัยก่อนเขาหล่อเขาหล่อตัวเขาผอมๆจ่อยๆคือเนี่ยตัวเท่าพิชาติอะ
โอ้โห
เคยพูดหลายทีแล้วว่าสมัยก่อนนายโยจะบอกหน้าเหมือนซันนี่
ยิ้มอะ
ยูโฟ
ไม่ใช่ ซันนี่อะไรสุวรรณเมธานนท์
อ่า
เนี่ยเป็นคนตลกงี้แหละนี่ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีนี่เองนะ
ยุคนั้นวนอยู่ในโรมันบ่อยอยู่
เปียก
กูว่าเสร็จหมดละมั้งโรมันกูว่าเล่นตั้งแต่ปากซอยจนท้ายซอยลงมั้งกูว่าโรมันเนี่ย จริงถ้าใส่เสื้อไอเสื้อสอบเสื้อสอบไอเด็กช่างยิงเลยโอ้โหเป็นไง
เสื้อช็อปอะสมัยก่อนเขาชอบใส่เสื้อช็อปเสื้อช็อป
เฮ้ยเดี๋ยวเรื่องขายของมันไปเรื่องไอ้นี่ได้ไงวะ
ต้องตรวจโรคทุก3 เดือน
ตรวจเลือดตรวจเลือด
บ้าทุกอาทิตย์ใช่เหรอ
มาจากแม่ยึดถุงยาง ก็เลยท้องเลย
เป็นเพราะแม่
แม่เขายึดถุงยาง
ใช่
เป็นเพราะแม่เนี่ย
ใช่
วันนั้นนะแม่ยึด
โธ
ใช่
่
แม่เขาห้ามพกถุงยาง
เห็นไหม
เขาเรียกว่าอะไรผิดสุขศึกษาเนี่ยู
ถ ก
คุณแม่
เฮ้ยแต่กูขำจริงช็อตแม่ยึดถุงยางกูตลกมาก
อยู่ในเหตุการณ์ป่ะ
ดึงออกจากตู้เสื้อผ้ายิ้มไปอ่ะ
ยึดแล้วไม่ให้ใช้
โคตรขำเลย
ไม่เขาคิดอะไรของเขาเขาอยากให
เขาผิดนะเนี่ย
อืม้
ยิ้มมันเป็นโรค
ไม่ใช่คือเขาไม่อยากให้มีเพศสัมพันธ์
นี่ไง
เดี๋ยว
แต่จริงห้ามไม่ได้นะ
ไม่ยึดถุงยางเขาใช้ถุงร้อนแทนเลย
เนี่ยมึงผลิตออกมาเนี่ยไอ้สองตัวบอกให้แม่เลี้ยงไปเลยเป็นเพราะแม่เนี่ยแม่เป็นเพราะแม่เนี่ยถึงมีมาสองตัวเนี่ยไม่งั้นมันไม่มีแม่เลี้ยงไปเลยเนี่ย
ช็อตที่เจอพี่สำราญฮากว่านี้
จริงเหรอทำไมอ่ะทำไมเขาอยู่ในท่อหรืออะไร
เออ
เอ้ยรู้ได้ไงวะ
พี่ชาติพี่ช้อนมา ลูกออสลูกออส
ช้อนมาหางยังไม่กุดเลยนะ
ตอนนี้หมูเราต้องใช้เวลานิดนึงพอย่างแล้วมันช้านิดนึง
หมูนม หมูนมหมูนม
เฮ้ยแต่สวยนะสวย
ต้องใจเย็นๆถ้าไฟแรงก็ไหม้เลย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ไม่ใช่หมูนมนะอันนี้มันเป็นหมูทอดรอบที่แล้วแต่ว่าต้องเอามาย่าง
ใช่ใช่ เพราะว่าไอ้หมูปิ้งอะหมากินหมดแล้ว
เอาน้ำปลาร้าก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พ่อให้หมากินหมดแล้ว
พับจริงๆช่องนี้
เดี๋ยวเฮ็ดเจียวก่อนเด้อพี่น้อง
เอาก็เป็นแจ่วครับมีปลาร้าเหมือนคือพริกป่นน้ำปลาอย่างนี้ใช่ไหม
เอาเป็นเจียว ถูกต้องครับผม
มีร้านอะไรที่เราชอบกินแล้วเดี๋ยวนี้มันหายไปแล้วบ้าง ที่มันเจ๊งไปแล้วหรือมันเลิกกิจการไปแล้ว
ไอ้พี่จำได้
มีไหม
พี่จำได้
ร้านอะไรร้านอะไร
ร้านข้าวแกงหน้าสวน
อ๋อ
เออใช่ตรง
เคยกินอยู่มื้อนึง
คนไหนวะ
แล้วหายไปเลย
เจ๊งเจ๊ง
ใครวะ
เออว่ะ ยิ้ม
มึงไปกินกับใคร
ร้านเดียวกับกูปะเนี่ย
ร้านพี่สำราญใช่ไหม
มึงไปกินกับใคร
ร้านเขาอร่อยไหมถามจริง
ลืมไปเลยวะเนี่ย
กินได้ปกติถ้าหิวอ่ะกินได้
ก็คือแต่ถ้าให้เลือกได้ก็ไม่กินดีกว่า
ไม่กินหรอกใช่
เหรอ
ใช่
มึงก็ไป
รู้ตาย
แล้วรู้ไหมทำไมถึงเจ๊ง
ว่าเขา
ก็ไม่ค่อยจะเก็บตังค์คนเขาไง
อ๋อไม่ค่อยเก็บตังค์เพื่อน
คนสวยก็ไม่กินไม่เก็บ
อ๋อ ความจริงใช่ไหม
กูอ่ะ
ใช่
ไม่ได้จริง
กูแวะไปกินประจำสมัยก่อนขับแท็กซี่ใช่ป่ะออกไปก็แวะไปกินร้านเขาพอถึงเวลาพี่เก็บตังค์ไม่เอาไม่เอาไปเถอะ
เออ
อ๋อ
กูต้องด่า
รวยซะด้วย
ถ้ามึงไม่เก็บตังค์แล้วมึงจะขายทำไมวะพี่
ถึงเจ๊งไง
ที่แต่ก่อนนะ
คุณชูเคยกินได้เหรอวะ
ถูก
คนเขาเคยกินก็จะบังคับให้เขาไม่เคยกินอีก่
ใช ของมีต้นทุน
ไม่จำไม่ได้ไงจำไม่ได้ไง
คนมันไม่เคยใส่ใจ
เออ
คนมันสนใจแต่เรื่องกินเหล้า
ขายไปงั้นแหละมีให้ขายก็ขายไป
ใช่เมียบอกว่าไม่มีอะไรทำให้ไปขายมันก็ไปขายงั้นแหละ
เออเออเออ
เมียไม่รอให้กูขายกูขายเองกูจะขายเอง
มีร้านอื่นอีกไหมนอกจากร้านเขาเนี่ยผมจะเป็นร้านนี่สมัยก่อนกินบ่อยไอ้นี่ สกายลาร์กมันอยู่ตาม food court เคยกินไหมสกายลาร์ก
ไปสลูใช่ไอ้เหี้ย ไปสลูใช่
มึงไป
มันก็กินแต่อย่างนั้น
มึงพูดมาแต่ละอย่างกูไม่รู้จักเลย
เดียวทันไหมที่เป็นรูปนกอ่ะตรง food court อ่ะมันจะอร่อยดีแล้วก็มีอย่างอันนี้ก็ปิดไปแล้วไดโดมอนอร่อยดี
ทาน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 
ของพี่ก็ ร้านขายน้ำลำไยข้างโรงเรียน
ร้านมึงอะ
ไอ้สัตว์อยู่ข้างร้านขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
พี่ เกี่ยวพี่ปลาร้าเยอะงี้เลยเหรอ
เออ
เรือเป็ดไงเรือเป็ดก็หายไปแล้ว
เนื้อเป็ดก็หายไปแล้ว
เรือเป็ดคืออะไรครับ
ที่เวลาขับมันเป็ดพะโล้อยู่ในแม่น้ำเวลาขับมามันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เคยกินนะดิ
อืม
ไม่ทันได้กินหรอกมือเรียกไม่ทัน
เอาวันนี้ด้วยเหรอตรงนั้นนะ
ใช่ ไหน
มีด้วยเหรอ
มีใช่เนี่ยขับเนี่ยมันจะ
เอาเหรอ
อ๋ออยู่ริมน้ำเขาจะมาขายริมน้ำ
ได้ยินเสียงหมดเลย ใช่ในซอยบ้านพ่ออ่ะบ้านพ่ออ่ะ
อ๋อ
มันจะมาขายหน้าท่าน้ำเลย
มีคลองมีคลอง
มันจะมาขาย
ของรัฐนะมันจะเรียกว่าของรัฐ
ไส้10 บาท20บาทอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีละ
นี่พวกนี้ทานอันนี้กันไหมไอ
ไปไหนหมดละ
โรตีสายไหมที่มันปั่นๆอะว่าจะได้กี่อันอะ
ที่ไอ้หยอดเหรียญหยอดเหรียญ
เคยเห็นอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้กินหรอกมันจะเหมือนหลอกเด็กใช่ไหม
ทัน
หรอก
โรตีสายใหม่ที่มันปั่นที่ฟูๆเหรอ
เออ ไม่ใช่
อันเหรียญบาทหยอด
มันจะกดว่าเราจะได้กี่อัน
อ่า
ถ้าพี่โชคดีพี่ก็ได้10 อัน
อ่า
พี่โชคไม่ดีพี่ก็ได้อันเดียวอะไรเงี้ย
มีอยู่เลขแล้วหนึ่งหมดเลยนะมี10ช่องเดียว
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ไอ้จัดจ่ายตังค์ก็ไปเถอะ
มันเหมือนว่าการพนันนิดนึงอ่ะ
ใช่
ดอกเด็กดอกเด็ก พัตเตอร์แปะหน้า โคตรเถื่อนเลย
เดี๋ยวมึงจะเอา
โทษครับ
เขาว่าเหนียวใช่ไหม
ฮะ หืม
โดนอะไรมาครับ
เปล่าแค่ถูผ้าแรงมาหน่อยแม่งหนังหนึ่งยุ่ยหมดเลยเยอะ
เดี๋ยวนะจ๊ะเอาข้าวเหนียวกันจ้ะ
นี่มีถามอะไรที่พ่อชอบกินตอนเด็กๆก็เดี๋ยวนี้เขาไม่ขายแล้วบ้าง
อะไรอ่ะ
ร้านอาหารหรืออะไรพวกเนี้ยของกินอ่ะ
ใช่
พ่อพอจำได้ไหม
อะไรที่หายไป
อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆอะไรเงี้ย
อ๋อว่าอาหารที่พ่อเคยกินอ่ะนะ
มีอะไรบ้างที่พ่อชอบกินตอนเด็ก ใช่แล้วเขาไม่ขายแล้วเดี๋ยวนี้อะไรบ้าง
อะไรที่หายไป
ก็ ถ้าพูดง่ายๆว่าเขาก่อนนี้ถ้าพ่อที่พ่อชอบที่สุดก็คือโรตีปั่นอ่ะ
เป็นไงวะ
โรตีปั่น
แบบเอา
ก็ไอที่บอกไง
อ๋อ
หยอดเหรียญไงสลึงหนึ่งอ่ะ
อ๋อที่สุ่มใช่ไหมว่าจะได้กี่อันน่ะเหรอ
เออไอ้แม่งโคตรอร่อยเลยอ่ะทำไมมันอร่อยขนาดนั้นคือเป็นของชอบของพ่อเลยอ่ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มี
อ๋อ เราเด็กมั่งเราเลยอร่อยเนาะ
แล้วหยอดทีสลึงใช่ปะมันก็ให้นะอันหนึ่งนะบางทีก็มีสองอันสามอันแต่ยากมากใช่
ได้โบนัส ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวนี้มันคือตลาดนัดพ่อยังว่าจะหาอยู่ก็ยังไม่มีนะ
ต้องไปตลาดวินเทจ
ฮะมีอ่ะ
อ๋อ
มี
ต้องไปพวกช่างช่วยอย่างเงี้ยมี
รู้แล้ว
เออ
อันนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่มี
เคยเห็นป่ะ
ผมก็เห็นแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่มี
อะไรลูกกวาดอะไรเหรอ
ไอ้ที่น้ำตาลปั้นเป็นรูปตุ๊กตาเป็นอะไรเงี้ยที่มันปั้น
อ๋อใช่
น้ำตาลปึกอ่ะ
อ๋อมี
ที่เกาะไม้อย่างเงี้ยไม้ละ5 บาท10 บาทอย่างเงี้ย
เก่งนะ
มีนะ
ทำยากนะยังมีเหรอ
ยังมีอยู่ตลาดนัดยังมีแต่ตลาดนัด
ที่ไหนครับ ตลาดนัด
วัดใต้พ่อก็มีเคยเจอที่มันหยิบขึ้นมาแล้วก็ปัดปิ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 ด
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้มันเท่าไหร่
มันก็จะทำเป็นรูปนู่นรูปนี่
10 บาท20 บาท30 บาท
ใช่เพราะว่ามันทำยากนะ
ใช่ แต่ไอ้ที่พ่อบอกเนี่ยโรตีปั่นเนี่ยไม่มีแล้วไม่
ไม่ค่อยมี
โรตี
เคยเห็น
ไม่ค่อยมี
ปั่น
ไม่เคยกินเลยเหรอ
ผมไม่เคยกินแต่ผมก็เห็นผมก็เห็น
อะไรวะไอ้โรตีที่เราซื้อมาจากโรตีสายไหมอ่ะ
โรตีสายไหม พ่อกินไหม
นี่
เคยกินเปล่า
นี่คือ
ป๋องแป่งก็ไม่อยู่
ของแปงคืออะไรครับ
ย้อมผ้าไง
เป็นยังไงวะ
ฮะ
อ๋อเออย้อมผ้าย้อมผ้า
อ๋อ
ปองแปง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 
ที่ ขี่จักรยานสะพายปี๊บ
มี
ควันท่วมมาเลย
มี มี
มันคืออะไรพูดให้เข้าใจอ่ะ
ยังมีอยู่ แต่จำอ่ะฮะ
ปองแปง
ย้อม
รับจ้าง
คืออะไร
ผ้าไง
ย้อมผ้า
ย้อมทำไมอ่ะ
แต่ถ้า
ย้อมกางเกงยีนสีดำอะไรเงี้ย
ย้อมสี
โอ้แม่งไปพูดกับเด็กกรุงเทพวะ
อุ้ยสวยอ่ะ
เออไม่มีว่ะ
ก็ถามมันว่าร้านอะไรที่หายไปบาร์บีคอน กายลักไอสัตว์
ไดโดมอน
ล่อซะ
ยังมีอยู่แต่รู้ไหมว่ามันทำไมไม่เข้ามาแถวบ้านเรา มันไม่คุ้มมาค้าปั่นมัน
ทำไมเหรอ อ๋อมันเหนื่อย
ใช่ป่ะเออ
มันก็ปั่นแถวๆโรงงานอย่างงี้เนาะ
และ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อมันไม่คุ้มกัน
หมูดี
เอ้ยไอ้เหี้ยเอาน้ำจิ้มแม่งคะเนเค็มมันอะจะเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นแล้วอะแต่ก็อร่อยดีนะ
ให้หมูเขา
ดี
จากทอดเอามาย่างก็รสชาติดีว่ะ
ใช้ได้นะใช้ได้นะ แต่น้ำจิ้มมันจะเค็มปลาร้าไปหน่อยแต่ก็ใช้ได้อยู่มันจะออกเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นแล้วเนี่ย
ไม่เพราะอันนี้มันหวานไง
อืม
พี่ใส่มะขามใช่ไหม
ไม่ได้ใส่
ใส่มะนาว
หมูดี
มะนาว
มั้ง
อ๋อเหรอ
หมูดีหมูดี
นี่สำราญหมักเองใช่ไหม
ไม่ใช่ซื้อมา
เหมือนเดิม
อันเนี้ยพี่มันทำอะจุดเตา จุดเตาเอง
นี่สำราญย่างป่ะเนี่ย
ใช่ใช่
พี่ชาติย่าง
มันจุดเตา
พี่ชาติย่าง
ไม่ทำอะไรเลย
คุณติดเตาเหรอ
ใช่
โอ้โห
เดินไปเดินมา
แต่ผมไม่ติดไม่กินนะ
เนอะ
จริง
โอ้โห
โอ้โห
นี่
โน่
มึงนี่
อืม
เนรคุณคนติดเตา
ใช่
โอ้โห
เอา
โอ้โห
กินแล้วจะขยะไปใส่นี่ทำไมล่ะออกมาดิ
เค็มยิบหายเลยน้ำจิ้มอ่ะ
เออน้ำจิ้มมันใส่ปลาร้าเยอะ
พี่ปลาร้าโพด
เขาจิ้มเอารสชาติไม่ใช่ไปจิ้มมาตะกะตะกามจิ้มแค่พอแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มไม่ใช่น้ำชุบ
แดกตะกัดตะกัดจะ
เออ
ต้องให้เขาว่าเสียไหมเสียไหม
เนี่ย
ก็ตามพ่อ
เห็นปลาร้าที่หายไปอ่ะ
อ่ะ
อยู่ในนี้หมดอ่ะ
ก็ตามพ่อ เฮ้ยแต่หมูอร่อย
หมูเขาอร่อยเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ร้อน
เป็นไรครับ
อร่อยถึงขั้นต้องด่ากันเลยเหรอ
เป็นไรครับพ่อ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
รสชาติหาย
รสชาติอะไรนะ
เค็ม
รสชาติหายไปเลย
เค็ม
น้ำจิ้มเค็มเออ
อย่าจิ้มเยอะ
พ่อเมื่อกี้พ่อบอกว่าอร่อยไงอยู่ๆพ่อก็ด่าเขาไหม คนเรานี่คบไม่ได้ไงยืนกันอยู่ข้างๆเนี่ย
ถ้าเป็นแม่ทำน้ำจิ้ม
โห อร่อย
บอกเค็ม
อย่า
อย่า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 
เขาเรียกว่าพายุยังไม่มาเองอย่าไปเรียกพายุมาดิ
เฮ้ยไอโอเป็นแม่ เดี๋ยวเป็นพ่อ
ต้องอย่างนี้ด้วยเหรอ
ลี เราว่าน้ำจิ้มเค็มไปหน่อยวะ
เค็มอะไรตายยัง เป็นเลียเฮียอะไรมา
เปล่าเปล่า
มึงไปเลียอะไรมาตายยัง มันไม่เค็ม นี่แม่แม่ประมาณนี้
ฮันเลียไอ้ยกไม้ยกมือเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
เป็นอย่างนี้เลยใครทักไม่ได้ทักไม่ได้
แม่เรียกคุณซ่าเนี่ย
แค่มือเปล่าใช่ไหม ไม่มีอะไรถือใช่ไหม
ถือมีดถ้าเวลาช่วงเมายาทุกน้ำกวนอ้วนจะถือมีดด้วย
เมายาด้วยเหรอ
เมายาทุกน้ำกวน
ใกล้ไม่ได้นะครับ
เลิกกินแล้วเลิกกินแล้ว
คุณแสดงเหมือนเกิน คุณแสดงเหมือนเกินนะ
เคยเห็นอยู่
แม่
เป็นทักมั่วซั่วไม่ได้นะ
น่าแทงกันให้ตาย
ไม่แต่คนที่ตายไม่ใช่พ่อนะ
ใครห้าม
มึงก็ไม่ห้าม
เอาเหรอ
คุณต้องเข้าใจ
อ้าว
บ้านนี้ถ้าคุณอยากอยู่เป็นสุข
ทำไม
ต้องยังไง
คุณต้องเฉยไว้
เอามา
สงบปากสงบคำ
อ้าว
สงบปากสงบคำใช่
ที่ จริงเจ้าของช่องต้องเป็นคนย่างนะเนี่ย
ไม่เขาแดงเดียว
อ๋อเขาได้
มาให้
เขาจุดเตาให้ก็บุญแล้ว
พี่เจี๊ยบ
อ๋อ
ดูหลายคน
ลองชิมน้ำจิ้มเขาดิแล้วพี่เจี๊ยบจะงง
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
จิ้มน้ำจิ้มพี่ลองเอาหมูย่างจิ้มดู
หมูย่างจิ้ม
พี่ไม่สงสัยว่าทำไมร้านข้าวเขาเจ๊ง
ทำไมอ่ะ
พี่ลองจิ้มดูก่อนจิ้ม
คนดูอะเขาก็รู้แต่
อย่า
react หน้าเราว่าเราหน้าอร่อย
หนู น้ำจิ้มไม่ใช่น้ำจุ่ม
คุณ
น้ำจิ้มเค็มที่หมายใช่ไหม
มันไม่เปรี้ยวไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะ
พี่เจี๊ยบ ใส่ปลาร้าไปเป็นเนี่ย
ไม่รู้จะเอาลงยังไงเลยเนี่ย
ไม่อันเนี้ย เอาข้าวเหนียวจิ้มแล้วกินได้เลยอ่ะ
ใช่เป็นแจ่วเลย
เขาให้แค่จิ้มนี่คุณเอาไปจุ่มอ่ะ
ไม่ได้ให้ซด
เอาไม่แล้วไม่ทำรสชาติกลมกล่อมอ่ะ
เออ อืม
โอ้โห
โอ้ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้
มันไม่ได้อะไรเลยทั้งจิ้มทั้งจุ่มอ่ะเนี้ย
โอ้ไอเราก็ว่าหมูเขาอร่อยแล้วนะ
เค็มเหี้ย
แต่พอจิ้มเข้าไป
โอ้โห
รสชาติหมูไปไหนไม่รู้
หมูรสชาติเป็นไงบ้าง
หมูอ่ะ
ได้
อร่อย
มันกำลังดีนะมันไม่เยอะเกิน
ได้
ย่างแล้วกำลังหอมเลย
แล้วเนื้อเขาก็อร่อย
ได้
หวานกำลังดีเลยอ่ะกำลังนุ่ม
เนื้อนุ่ม มันเขาก็กำลังดี
หมูดี วันก่อนล่อไปเป็น10 ไม้แล้วหมูทอดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ใช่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 
อร่อยอร่อย
อาทิตย์ที่แล้วยังไม่นุ่มขนาดนี้เลยนะ
เหรอ
อาทิตย์นี้นุ่มจัดเลยเดี๋ยวดูอาทิตย์หน้าดิ
เละ
เพราะมันดอง
ไม่อันนี้จะเน่าอยู่แล้ว
ไว้นานจัดสำหรับไอ้ยังก็ไอ้เมนูนี่ก็ถือว่าผ่านลุล่วงไปด้วยดี
เฮ้
น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บ
ทำเองมั่วเอง
แอมหลาย
ร่วงไปด้วยดี
ถ้าพี่น้องมักคลิปเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายเด้อพี่น้องเด้อก่อนจากกันก็ไม่อย่างไรฝากไปคือเก่ามักสำราญน้อยแต่มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บโอ๊ตมัก
เย้